สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ ก็คลิปนี้ก็กลับมาที่บอนไซมะพร้าว อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ไปเที่ยววันหยุดสงกรานต์จ้ะ สองสามคลิปนะครับ ก็กลับมาดูแลต้นมะพร้าวเราเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็จะมา เอาก้านนี้ออกนะครับ มันเริ่มแห้งนะครับเนี่ย แห้งเริ่มเหี่ยวแล้วครับ ก็จะเอา ทาง ก้านเนี่ยออกนะครับ แล้วก็แต่งลำต้นแล้วก็กรีดยอดธรรมดาครับ อ่า อันนี้ก็ กะลาจะหลุดแล้วนะ แต่เราเราไม่ได้ยกขึ้นสูงนะครับ ก็ไว้ขนาดนี้ นะ โชว์กะลานิดหน่อยนะ ไม่ได้ยกรากขึ้น โอเคเราไปเริ่มกันเลยครับ
เราเริ่มตรง
ก้านนี้ก่อนนะครับ มันแห้งนะ นะครับ น่าจะเกิดจาก ได้ไปไว้ข้างนอกเนาะ ไว้ข้างนอกแล้ว แดดมันแรงนะ ช่วงนี้เดือนเมษาเนาะ แดดแรงมากนะครับ ส่งผลให้ ใบเขาเหลือง ตอนนี้ย้ายเข้ามาไว้ในบ้านแล้วนะ ตอนนี้ การหนึ่งแล้วก็ เราก็จะต้องเอา นี่ฮะ เอาไอ้เยื่อเขาออกด้วย เยื่อหุ้ม เรียกว่าเยื่อหุ้มเนาะ เยื่อหุ้ม เยื่อหุ้มกาบ เนาะ อ่าแล้วก็ การนี้ ตัวนี้ก็เอาออก ค่อยๆเอาไป นะค่อยๆไป เนี่ยค่อยๆไปมีด ค่อยๆสะกิดออกนะอย่าให้มันลงลึกเกินไปนะครับ ถ้าไม่ขาดแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง มันลงลึกไปเดี๋ยวไปโดนลำต้นด้านใน อ่า ก็ เหมือนเดิมครับก็ เอาเยื่อตัวนี้ออก โอเคแล้วก็ แต่งตัวนี้เหมือนเดิมครับ เยื่อ อีกฝั่งหนึ่งครับ โอเคเนี่ยออก ไปก็เราจะกรีด เยื่อของก้านนี้ออกเลย อ่า อยู่สองฝั่งเหมือนเดิมครับ นี่ครับ อ่ามาทันแล้วท่านผู้ชม <laughs> ฝนตกแล้ว เดี๋ยวรีบนิดนึงนะครับ ท่ามกลางสายฝน <laughs> โอเค แล้วก็ ยอดด้านบนนะครับ วันนี้มีพายุเข้า เข้า โอเค ก็ดัดได้นะครับ ดัดได้เลย โอเค โอเคครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ มัดไว้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวรีบเร่งมือนิดนึงนะครับ พอดีฝนตก <laughs> ย้ายไม่ทันแล้วครับ ปึ๊บ อ่า โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ฝนฟ้ามา ฝนตก โอเคครับ ก็ ตัวนี้ก็ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ